วันนี้เราอยู่ไหนครับไอ้ออก อยู่เรือหลวงจักรีนฤเบศร ไหนดูสิ ข้างหลังก็มีเรือรบอันนึงนะครับลำหนึ่งนะครับ ไหน ลำใหญ่ไหมออก ไหนน้องอ่ะ ให้น้องอยู่นี่ไง พาเราขึ้นไปกัน โอเค จะขึ้นแล้วนะครับไอ้ออกนำทีมเลย โอเค ทางไหนออก
ระวังนะลูกอย่าไปใกล้
ระวังนะลูกมาถึงชั้นบนแล้วครับ
เดี๋ยวอ่ะ
โอ้ เรือเยอะไหมออกนู่นในอีกลำหนึ่งเรือรบ
เดี๋ยว
หลายลำเลย เสียวไหมออก โอเคเดินไปต่อ
เสียวจากข้างล่างนี่
ดาดฟ้าเรือ เราก็มาถึงดาดฟ้าเรือแล้วนะครับไอ้ออก ไหนลำใหญ่ไหม โอ้โห
Oscar เรือกำลังมา
ใกล้ตั้งนานแล้ว
ไหน เรืออะไรอ่ะ
ไม่เอาดู
ครับว่าอย่าไปใกล้นะลูกขยับมาเร็ว
เดี๋ยวมันจะตกมันจะตก ไปดูลำนั้นที่ออกดูลำข้างหลังนี่ เรืออะไรออก เรืออะไรศรีราชา30รอคนด้วยสิไอ้ออก ไหนน้อง
ออกัส
ออกัสครับออกัส
เออมัน
ออกัส
หน้ามุ้ยละ
ไหนวันนี้มาเที่ยวไหนครับ
เที่ยวไหนครับเรือรบหลวงจักรีนฤเบศร
ไหนนะ ร้อนแดดไม่ร้อนเท่าไหร่ ไหนออก
ก็จะอะไร
ไหนลูก ไป
นี่ ข้างหลังมีอีกลำหนึ่งนะครับ
ข้างบนมันเปิดประตูได้ไหมเนี่ย
ไหน เปิดได้
เอ้าทำไมก็เปิดไม่ได้
ไหนดูสิ
อ๋อ ค่ะ
ทำดิ
ห้ามวิ่งห้ามวิ่ง
ห้ามเด็กวิ่งเดี๋ยวจะตกเรือ ไหนออกสวยไหมออก
เฮ้ย เปิดประตูให้กันหน่อย ที่เขา จอดเฮลิคอปเตอร์
ไหน
เนี่ย
ใช่ ไหนจะออกหรือยังกลับหรือยัง
นะครับ
โอเคครับ
แล้วก็ไปถามรถเขา
วันนี้ภายในเรือนะครับ ไปออก
แล้วก็ไปถามรถเขานะครับว่าทำไมมันเปิดไม่ได้
โอเคครับ
ถ้าเราเดินกลับแน่ใช่ไหม
ตอนนี้ก็กลับแล้วนะคะ เป็นไง Oscar สนุกไหม สนุกไหม สนุกนะครับ น้องเหนื่อยเลย ดูหน้าตาน้องสิ เนี่ยค่ะเรือรบหลวงจักรีนฤเบศร